อุโมงค์ลาวาหรือ lava tube คือทางไหลของลาวาในชั้นใต้ดินที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ เมื่อมันเย็นตัวลง จึงเกิดลักษณะเป็นอุโมงค์หรือถ้ำที่มีความสวยงาม ราวกับประติมากรรมชิ้นเอก แต่ก็แฝงความน่ากลัว น่าเกรงขามต่อพลังแห่งธรรมชาติด้วย ในโลกนี้มีอุโมงค์ลาวาหลายแห่ง แต่ในวันนี้ Abdulthaitube คัดเลือก 7 อุโมงค์ลาวา ประติมากรรม สุดงดงาม พลังแห่งธรรมชาติมาฝากกันครับ 1. อุโมงค์ลาวา มันจังกุล เกาหลีใต้ เกาะเชจูเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของประเทศเกาหลีใต้ เป็นเกาะที่เกิดจากการระเบิดของภูเขาไฟเมื่อหลายล้านปีก่อน จึงทำให้มีภูมิประเทศที่งดงามแปลกตา มีแนวหินรูปร่างประหลาด เนินเขา ปากปล่องภูเขาไฟ และอุโมงค์ถ้ำลาวาที่งดงาม อย่างอุโมงค์ถ้ำลาวามันจังกุล ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกโลกเมื่อปี 2007 เพราะจัดเป็นแหล่งศึกษาด้านธรณีวิทยาที่สำคัญ มีคุณค่าต่อวงการวิทยาศาสตร์อย่างมาก และยังกลายเป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกอีกด้วย อุโมงค์ถ้ำลาวามันจังกุล เกิดจากลาวาของภูเขาไฟที่อยู่ลึกลงไปใต้ดิน เมื่อเกิดการปะทุขึ้น ลาวาไหลผ่านลงสู่ชายฝั่งทะเล ซึ่งเส้นทางที่ลาวาไหลผ่านใต้ดิน เกิดเป็นอุโมงค์ทรงกลวงที่สลับซับซ้อน คล้ายกับอุโมงค์ท่อระบายน้ำ มีความยาวประมาณ 13.4 กิโลเมตร สูง 30 เมตร และกว้าง 23 เมตร ภายในอุโมงค์ถ้ำลาวามันจังกุล จะพบหินงอกหินย้อย และเสาหินที่เกิดจากการแข็งตัวของลาวา มีรูปร่างประหลาดแปลกตา ที่พื้น ผนัง และเพดานของอุโมงค์ ยังมีร่องรอยของลาวาร้อนระอุที่ไหลผ่าน จนทำให้ผนังหินในถ้ำมีสีสันที่แตกต่างกันออกไป เมื่อเข้าไปในถ้ำจะรู้สึกเย็นสบาย เพราะอุณหภูมิภายในถ้ำอยู่ที่ประมาณ 11-21 องศาเซลเซียส อุโมงค์ถ้ำลาวามันจังกุล เป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมบนเกาะเชจู โดยจะเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมภายในอุโมงค์แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น 2. อุโมงค์ลาวา คาซูมูรา ฮาวาย คาซูมูราได้ชื่อว่าเป็นอุโมงค์ถ้ำลาวาที่มีความยาวที่สุดในโลก เท่าที่มีการสำรวจในขณะนี้ ด้วยความยาวถึง 65 กิโลเมตร ภายในอุโมงค์บางจุดนั้นมีความกว้างขนาดพอๆกับอุโมงค์รถไฟใต้ดินเลยทีเดียว อุโมงค์ลาวาคาซูมูราตั้งอยู่บนเกาะฮาวายของสหรัฐอเมริกา ถูกสำรวจครั้งแรกในปี 1981 โดยทีมนักสำรวจชาวอังกฤษ ซึ่งสามารถเข้าไปสำรวจภายในถ้ำได้ประมาณ 11 กิโลเมตร จากนั้นในปี 1993 ก็มีการสำรวจอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง และพบว่าเดิมอุโมงค์ลาวาคาซูมูรามีลักษณะเป็นถ้ำสองแห่งแยกจากกัน รู้จักกันในชื่อคาซูมูราตอนบน และคาซูมูราเก่า โดยมีก้อนหินขนาดไม่ใหญ่มาก ปิดทางเชื่อมระหว่างสองถ้ำไว้ นักสำรวจจึงเอาหินก้อนดังกล่าวออก ทำให้ทั้งสองถ้ำเชื่อมต่อกันเป็นถ้ำเดียว และกลายเป็นอุโมงค์ถ้ำลาวาที่ยาวที่สุดในโลก บนเกาะฮาวายมีอุโมงค์ลาวามากมาย ส่วนใหญ่เกิดจากกระแสลาวาชนิดเหลวที่เรียกว่าปาโฮอีโฮอี เมื่อลาวานี้ไหลลงสู่ด้านล่างของภูเขาไฟ ส่วนที่อยู่บนผิวหน้าจะเย็นตัวลงเพราะอากาศด้านนอก และจับตัวแข็งเกิดเป็นผิวด้านบนที่มีลักษณะยืดหยุ่นคล้ายผิวหนัง ส่วนด้านล่างเป็นลาวาร้อนที่ยังเลื่อนไหล กัดกร่อนชั้นดินที่อยู่ต่ำลงไป และกัดเซาะจนเกิดเป็นทางเดินหรืออุโมงค์ใต้ดิน ไหลไปได้ไกลหลายสิบกิโลเมตร เมื่อการปะทุเริ่มสงบลง และช่องทางไหลของลาวาต่างๆ นำพาของเหลวที่หลอมละลายออกไปหมดแล้ว สิ่งที่ทิ้งไว้เบื้องหลังก็คือ ระบบถ้ำวกวนสลับซับซ้อน และทัศนียภาพที่งดงาม แต่ก็น่าสะพรึงกลัวไปพร้อมๆกัน 3. อุโมงค์ลาวาเทอร์สตัน ฮาวาย อุโมงค์ลาวาแห่งนี้มีอายุกว่า 500 ปี ตั้งอยู่บนปล่องภูเขาไฟคีลาเว ในอุทยานแห่งชาติภูเขาไฟฮาวาย ถูกค้นพบครั้งแรกในปี 1913 โดยนักหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นเลลินเทอร์สตัน จึงได้นำชื่อของเขามาตั้งเป็นชื่ออุโมงค์ลาวาแห่งนี้ รอบๆอุโมงค์ลาวาเทอร์สตันอุดมสมบูรณ์ไปด้วยป่าฝนเขตร้อน ส่วนภายในอุโมงค์ลาวา มีลักษณะและร่องรอยของลาวาภูเขาไฟอย่างชัดเจน ทั้งผนังและหลังคาถ้ำที่เป็นหินหนาแข็ง มีสีสันที่แตกต่างกันออกไป ตามลักษณะของแร่ธาตุที่ปะปนอยู่ และเดิมมีหินงอกหินย้อยที่เกิดจากลาวาจำนวนมาก แต่ก็น่าเสียดายที่นักท่องเที่ยวพากันเก็บกลับไปเป็นที่ระลึก ทำให้เหลือหินลาวาให้ชมไม่มากแล้ว ปัจจุบันอุโมงค์ถ้ำลาวาเทอร์สตันเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมได้ทุกวัน โดยจะมีเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติ ชมความอุดมสมบูรณ์ของป่าฝนเขตร้อน และเข้าไปชมความมหัศจรรย์ของธรรมชาติในอุโมงค์ลาวาแห่งนี้ 4. อุโมงค์ลาวาเบส สหรัฐอเมริกา โบราณสถานแห่งชาติลาวาเบส เป็นโพรงถ้ำหรืออุโมงค์ลาวาที่เกิดขึ้นเมื่อราว 10,000 ปีถึง 65,000 ปีก่อน จากการระเบิดของภูเขาไฟเมดิซินเลกในรัฐแคลิฟอร์เนีย เมื่อภูเขาไฟระเบิด ธารลาวามหาศาลไหลบ่าออกมาบริเวณริมขอบนอกที่สัมผัสอากาศจะเย็นตัวเร็วกว่าบริเวณใจกลาง เมื่อการระเบิดสิ้นสุดลงผิวด้านนอกของธารลาวาจะแข็งตัว ก่อให้เกิดโพรงด้านในที่ยาวหลายกิโลเมตร เมื่อเวลาผ่านมาบางส่วนของเพดานโพรงก็พังทลายหรือแตกหัก จนกลายเป็นทางเข้าสู่โพรงลาวาอีกช่องทาง ซึ่งโบราณสถานลาวาเบสมีช่องทางเข้าในลักษณะนี้อย่างน้อย 800 จุด อุโมงค์ลาวาเบส นอกจากจะมีความสวยงามแปลกตา และเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญแล้ว นักวิทยาศาสตร์ขององค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติสหรัฐ หรือ NASA ยังใช้ลาวาเบสเป็นสถานที่สร้างความคุ้นเคยสำหรับการสำรวจห้วงอวกาศในอนาคตด้วย เพราะบนดวงจันทร์หรือบนดาวอังคารจะมีถ้ำหรืออุโมงค์ลาวาที่เกิดจากภูเขาไฟแบบเดียวกันกับที่พบบนโลกมนุษย์ ซึ่งนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าอุโมงค์ลาวาแบบนี้สามารถใช้เป็นที่พักอาศัยที่เหมาะสมและปลอดภัยสำหรับมนุษย์อวกาศที่ต้องใช้เวลายาวนานในการสำรวจหรือปฏิบัติการภารกิจบนดวงจันทร์หรือดาวอังคาร เนื่องจากอุโมงค์ลาวาสามารถป้องกันการแผ่รังสีที่อาจเป็นอันตรายถึงชีวิต อุโมงค์ลาวาเบสจึงมีสถานะเป็นแหล่งค้นคว้าวิจัยในโครงการ Tubes X Project ของ NASA เพื่อความก้าวหน้าด้านการสำรวจอวกาศของมนุษย์อีกด้วย 5. ถ้ำลาวาเอฟ สหรัฐอเมริกา ถ้ำลาวาเอฟ ตั้งอยู่ที่อนุสาวรีย์ภูเขาไฟแห่งชาติ เมาท์เซนต์เฮเลน ในป่าสงวนแห่งชาติกิฟฟอร์ดพินโช อุโมงค์ถ้ำลาวาแห่งนี้ก่อตัวเมื่อ 2,000 ปีก่อน จากการปะทุของภูเขาไฟในเทือกเขาคาสเคด ถูกค้นพบครั้งแรกเมื่อปี 1947 เมื่อคนตัดไม้เกือบทำรถแทรกเตอร์ตกลงไปในหลุมยุบ จากนั้นนักสำรวจถ้ำท้องถิ่นจึงเข้าไปสำรวจในหลุมยุบดังกล่าว และพบว่ามันคืออุโมงค์ลาวาขนาดใหญ่ และต่อมาก็ได้พัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแนว adventure สุดท้าทาย 6. ถ้ำลาวาเรฟาโฮแฮลลีไอซ์แลนด์ ถ้ำลาวาแห่งนี้ตั้งอยู่ใกล้กับกรุง Reykjavik เมืองหลวงของสาธารณรัฐไอซ์แลนด์ นับเป็นถ้ำหรืออุโมงค์ลาวาที่ยาวที่สุดเป็นอันดับ 4 ของไอซ์แลนด์ เกิดจากการปะทุของภูเขาไฟเมื่อประมาณ 5,200 ปีก่อน เส้นทางของการไหลของลาวาที่ร้อนระอุทำให้เกิดถ้ำลาวาขนาดใหญ่ที่มีความยาวกว่า 1,360 เมตร นักท่องเที่ยวที่ไปเยือนอาจจะรู้สึกกลัวเมื่อมองจากปากถ้ำที่มืดมิด แต่เมื่อเดินเข้าไปภายในจะพบความงดงามที่ธรรมชาติรังสรรค์เอาไว้ ผนังในถ้ำลาวามีสีสันงดงาม ซึ่งเกิดจากแร่ธาตุที่ปะปนมากับลาวา นักท่องเที่ยวนิยมมาเที่ยวที่ถ้ำลาวาเรฟาโฮแฮลลี่ในช่วงฤดูหนาว เพราะจะได้พบกับหินงอกหินย้อยที่เป็นน้ำแข็ง เปล่งประกายระยิบระยับราวกับอัญมณี เป็นประติมากรรมน้ำแข็งที่เกิดจากฝีมือธรรมชาติที่หาชมได้ยาก 7. ถ้ำลาวาฟุคาคุ ญี่ปุ่น ถ้ำลมหรือถ้ำฟุคาคุ เป็นถ้ำลาวาที่ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของภูเขาไฟฟูจิ อยู่ภายในเขตป่าอาโอกิฮาระ หรือป่าฆ่าตัวตายในจังหวัดยามานาชิ ภายในถ้ำมีอุณหภูมิราว 3 องศาเซลเซียส เรียกว่าเย็นสบายแม้จะเป็นช่วงฤดูร้อน ในสมัยก่อนถ้ำแห่งนี้จะเป็นสถานที่เก็บเมล็ดพืชและรังไหมของชาวบ้าน เพื่อรักษาคุณภาพที่ดีของรังไหมและเมล็ดพันธุ์เอาไว้ แต่ปัจจุบันที่นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีผู้คนเดินทางมาสัมผัสความมหัศจรรย์ของธรรมชาติกันอย่างไม่ขาดสาย ภายในถ้ำลาวาจะมีลักษณะพิเศษที่แตกต่างจากถ้ำทั่วไป นั่นคือจะไม่มีเสียงสะท้อนเกิดขึ้น เพราะผนังหินบะซอลต์จะทำหน้าที่ดูดซับเสียง มีหินงอกหินย้อยที่จับตัวเป็นเสาน้ำแข็ง สวยงามและลานตา ซึ่งหินงอกหินย้อยเหล่านี้จะไม่ละลายแม้ว่าอยู่ในฤดูร้อนก็ตาม นอกจากนี้ภายในถ้ำยังมีส่วนจัดแสดงการเก็บรักษารังไหมและเมล็ดพันธุ์พืชของคนสมัยก่อน ให้ได้ศึกษากันอีกด้วย